ถึงซูริกแล้วนะครับ อากาศก็เย็นๆนิดหน่อย ตอนนี้กำลังจะหาที่พักของเพื่อนอยู่เพราะพอดีเพื่อนอะไปทำงาน แล้วก็ทิ้งกุญแจไว้ให้ครับ ก็คือเหมือนเราต้องหาเอาเอง ว่ากุญแจอยู่ที่ไหนแล้วก็ขึ้นห้องเพื่อนได้เลย คือไม่มีใครอยู่ห้องครับ อันนี้จะเป็นสนามบินนะฮะ เหมือนห้างบ้านเราเลย
Kloten, Balsberg Bahnhof. Zürich, Uerlikerhaus.
นี่นะครับ ที่เพื่อนอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์สีส้มเนี่ยครับ เพื่อนอยู่ในรูนั้นเลย เคยมาเมื่อ2 ปีที่แล้วอะครับ ตอนแรกยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยแต่ตอนนี้ก็คิดว่า2 ปีผ่านมาแล้วเฟอร์นิเจอร์เต็มแล้วครับ ไม่ได้มานานมาก นี่นะครับ อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ที่เพื่อนอยู่นะครับ มันก็จะมีช่องๆสีส้มๆอะครับ เพื่อนอพาร์ตเมนต์เพื่อนมันก็จะมีช่องๆแบบนี้มันเป็น balcony ก็คือมันเป็นระเบียงอะไรเงี้ย สามารถนั่งชิลได้อะไรเงี้ยครับนี่ก็มาเดี่ยวๆไม่มีใครมารับเพราะว่าเพื่อนทำงานกันหมด แต่เขาทิ้งกุญแจไว้ให้ครับ ก็เลยหากุญแจแล้วก็ขึ้นไปห้องเลย เพื่อนก็ให้ Wi-Fi เลยเรียบร้อยแล้ว แต่คือแค่ไม่มีใครอยู่แค่นั้นเอง เหมือนเป็น homeless ขอบ้านเขาอยู่แล้วก็เอากุญแจเขาอีก <laughs> ไม่มีใครมาต้อนรับเลยวันนี้ <laughs> นี่ก็คือได้กุญแจมาแล้วนะครับ พอดีเพื่อนแปะสกอตเทปเอาไว้ ในกล่องซองจดหมายครับ เรียกได้ว่าอพาร์ตเมนต์เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ใหม่ดีนะครับอุ้ยสวยมากๆเลย อันนี้คือเตียงเรา <laughs> นอน living room ครับดูวิวข้างนอก เห็นภูเขาสวิตแต่ซูริกมันจะไม่ได้แบบเหมือนมีภูเขาสูงเยอะอะรอบๆมันก็จะแบบเตี้ยๆนิดนึงอะครับ2 ปีที่แล้วมาเฟอร์นิเจอร์ยังไม่ครบเลยครับ ยังไม่มีเลย ก็มีแต่แค่เตียงแล้วก็นอนโล
Hi.
ฮัลโหล
Because the little Asian needs his rice. <laughs>
วิวสวยมากเลยครับ ดูพระอาทิตย์ตก อันนี้คือเพื่อนออกแบบเองนะครับ ออกแบบที่ใส่ทุบกาแฟ อยากจะโชว์ อยากจะนำเสนอ <laughs> นี่ <laughs> Today we cook fried rice. ข้าวผัดเจ Vegetarian fried rice teriyaki tofu. อันนี้ก็มานั่งกินที่ระเบียงนะครับ บรรยากาศดีมาก ข้าวผัดง่ายๆ ที่สวิตเซอร์แลนด์มื้อแรก สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เมืองซูริกแล้วนะครับ วันนี้มาเจอเพื่อนฝรั่งเศสพอดีเขามาเที่ยวที่นี่พอดี ก็เลยนัดเจอกัน ไม่ได้เจอกันนานมาก เมื่อก่อนผมก็เคยไปฝรั่งเศสไปเจอเขาแล้ว ดูบรรยากาศนะ สวยมากเลย
How are you?
How are you? I'm good.
It's been
Oh,
such a long time.
I think it's like 10 years.
I think it was.
Yay! With Polo.
Hi,
Hello. How are you?
I'm good.
<laughs>
It's been a long time, Bannarot.
Very long time, yes.
Yeah, almost 8 years ago.
8 years ago
Yeah,
in Bordeaux.
yeah, in Bordeaux.
Bordeaux.
Oh, yeah, you came with
<laughs> Last time with Vincent.
Vincent. Yes,
Yeah, last time, yeah.
yes.
So this time I'm going to see Vincent too.
Okay.
So I'm going to Belgium. So it's long time to the same time
He's still there in Belgium, in Brussels?
that I met. Yeah, he has a apartment or yeah,
Okay, okay.
there. How about you? You still like in?
No, I will explain you, but I was in Toulouse for yes, yes, you know,
Ah, you were in Toulouse? Yeah, I know. But I haven't been there
for 2 years, and yes, for 2 years.
for 2 years. For work or like study?
But yeah, for work, yeah.
Okay.
But I will explain you. Hello, Bannarot.
Happy to see you here in Zurich.
Yes, the same.
Yeah, I've been seen for 8 years.
Yes, 8 years.
What we gonna have today for lunch?
Bannarot will have a Thai meal.
<laughs>
How do you call it?
กะเพรา
Kaplao.
กะเพรา
And me, I will have a small sandwich.
Sandwich here.
Yeah.
Perfect weather today. Ready? <laughs>
Yes, ready. Ready to eat.
Okay. What did you get?
I have something from Thailand to help me to breathe better.
<laughs>
A gift from Banarotti.
But I don't know.
Yeah.
Do you need this? <laughs>
Maybe I will need it this winter. Yeah.
Ah, yes. Yes, it's good. Look, Zurich.
เพิ่งซื้อไอติม เป็นไอติมโมเวนพิกจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ นมมันก็จะสดมาก แล้วก็อยากจะลองดูเหมือนกัน แต่ราคา 180 บาท ถ้วยเนี้ย <laughs> แพงมากเลย <laughs> โอเปร่าเฮาส์ที่ซูริกนะครับ ลานจะกว้างมากแล้วก็คนก็จะนั่งอยู่แถวๆนี้ พอดีวันนี้อากาศดีด้วย ก็เลยมานั่งกินไอติมที่นี่เล่นๆนะครับ Is that good?
It's really good, yeah.
It's like fresh.
Fresh, double cream and meringue.
Yeah, mine is like cold brew, coffee, chocolate. It's good, but it's expensive.
Just one, that's it.
Yeah.
It's okay.
มาส่งเพื่อนครับเพื่อนไปก่อน <laughs> เพื่อนจะกลับไปฝรั่งเศสแล้ว แต่ขับรถมาเอง
I will take this one.
โอเค
Okay.
See you next time.
I was really happy to see you.
Yeah, very happy to see you too.
And take care.
Yeah.
And we contact, you know,
Yeah, sure.
by phone or
Yeah, let me know if you somewhere.
oh, enjoy.
Yeah, you too.
Bye.
วันนี้อากาศดีมากเลยครับ อันนี้เดินในเมืองข้างๆมันก็จะมีร้านช้อปปิ้งเยอะแยะไปหมดเลยครับ คนก็จะนั่งชิลกินข้าวกินกาแฟอะไรเงี้ยครับ ปกติชอบมาเดินโซนตรงนี้มากเลย ทาง slope มากเลย เดินขึ้นก็คงจะยาก เดินลงก็ง่ายหน่อย นี่ก็จะเป็นโบสถ์ซูริกนะครับ สวยมากเลย แล้วก็จะมีเหมือนเป็นแม่น้ำอยู่ตรงกลาง น้ำใสแจ๋วเป็นสีเขียวเลยครับ สวยมากเลย เป็นคาเฟ่ที่น่ารักมาก มาซูริกทุกทีก็จะมาหยุดตรงนี้ทุกทีเลยครับ น่ารักมาก อันนี้ซูริกนะครับ เมืองสวยมาก แต่อยากจะบอกว่าคนที่จะมาซูริกนี่คือต้องเตรียมเงินนิดนึง ของแพงมากเลยครับ ไอติมแค่ไอติมก็ 180 กว่าบาทละ ถ้าข้าวนี่ก็น่าจะประมาณจานละ 700-800 ได้ ค่าครองชีพสูงมาก แต่ชีวิตทุกคนคือดีมาก คือปั่นจักรยาน ว่ายน้ำกันสนุกสนาน หลังเลิกงานก็เหมือนแบบไปว่ายใน lake ว่ายในทะเลสาบอะไรเงี้ยครับ ชีวิตคือที่นี่ดีมากๆเลย แต่ก็แพงมากเหมือนกัน ต้องแลกกันกับค่าครองชีพนะครับ <laughs> ถ้าจะมาซูริกก็เตรียมกระเป๋าตังค์นิดนึงนะครับ
Sie wird es mir nicht geben. Also auch wenn ich würde sagen, ich bin Tierlehrerin und wir sind alle aufgestanden.
อันนี้ก็จะเป็น viewpoint ของซูริกนะครับ มาทุกทีก็จะขึ้นมาบนเขานี้ทุกทีแล้วก็จะมาดูวิว บ้านเมืองของซูริก มันจะเป็นเมืองเก่าก็สวยมากเลยครับ ก็จะเห็นโบสถ์ เห็นแม่น้ำ เห็นบ้านเรือนเก่าๆอะไรเงี้ยครับ อันนี้น่าจะเป็นวิวที่ top ที่สุดแล้ว ขึ้นฟรีด้วย
You wanna eat something? Yeah, go for it. Yeah. I already had a little bit.
สวยมากเลยครับ อากาศวันนี้ก็คือดีมาก คนเยอะมากเลยครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น นักท่องเที่ยวหมดเลย แต่ทุกคนก็ต้องมาที่นี่นะครับ ก็จะเห็น เป็นแม่น้ำ แล้วก็เป็นโบสถ์อยู่ตรงนู้น เห็นรถไฟด้วย ชิลมากๆ แต่ว่าวันไหนมานั่งกิน อาหารเที่ยงแถวนี้ดีกว่าครับ บรรยากาศดีมากขึ้นฟรีด้วย แค่ใช้กำลังขาเดินขึ้นมาแค่นั้นเอง What are you cooking today?
Japanese curry.
Yes. From the box. แกงกะหรี่ญี่ปุ่น นะครับ คนทำ